สมาชิกถามมามีมะม่วงอะไรที่อึดถึกทนสามารถปลูกทิ้งไว้ได้แล้วมีผลผลิตให้เราได้รับประทานวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็มีสมาชิกนะครับได้แชทมาถามผมนะครับอยากปลูกมะม่วงแล้วก็จะเอาไปปลูกไว้ในที่ที่เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้ดูแลมากนักนะครับแต่ก็อยากมีมะม่วงเอาไว้รับประทานนะครับก็เลยมาปรึกษาว่า มะม่วงเนี่ยสายพันธุ์อะไรที่เอาไปปลูกในพื้นที่แบบนี้ได้แล้วก็จะมีผลให้รับประทานแต่ต้องบอกว่ามันมีผลให้รับประทานนะครับแต่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการที่ดูแลเริ่มต้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพผลอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปดูแลเขาอย่างทั่วถึงเช่น ไปดูแลในช่วงของการใส่ปุ๋ยบำรุงที่เขาจะมีดอกมีผล แล้วก็ทำให้ผลเขาเนี่ยมันสมบูรณ์หรือในช่วงที่ ดอกบานนะครับไปดูแลเรื่องของแมลงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนิ่นๆนะครับตั้งแต่เริ่มวิดีโอเลยนะครับก็เขามาปรึกษาเราก็เลยให้คำปรึกษาไปแล้วก็เลยทำวิดีโอเอามาฝากเผื่อท่านอื่นที่กำลังมองว่าอยากจะปลูกมะม่วงเอาไว้หัวไร่ปลายนาหรือในพื้นดินที่ ซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแล้วเราจะไปลงไว้เนี่ย ต้นมะม่วงอะไรเหมาะสมกับพื้นที่ที่แบบนี้นะครับต้องบอกว่า อันแรกเลยที่ทางสวนปลูกแล้วก็เรียกว่ามันอยู่ไกลระบบน้ำเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงของการรื้อระบบน้ำทั้งหมดต้นมะม่วงเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ผมทำงานประจำแล้วก็เวลาไม่แทบจะไม่มีเข้าสวนเลยเนี่ย ก็สามปีนะครับที่ทำเขาเรียกว่าย้ายแผนกมาแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมีวันหยุดเข้าสวนเลย ก็เป็นที่มาของต้นมะม่วง สายพันธุ์ที่เอามาปลูกไว้ด้านหลังที่นะครับก็พบว่า ตอนแรกเนี่ยเราวางระบบน้ำมานะครับแล้วเราก็ดูแลเขาตั้งแต่เริ่มต้นมาก็มีอยู่ สามสี่ สายพันธุ์ที่ มองว่ามันอึดถึกทนตามที่พี่เขาถามมานะครับ สายพันธุ์แรก ที่ปลูกแล้ว โต โดยที่ เราดูแลในช่วงแรกมาแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยมันเขาเรียกว่าตั้งตัวได้พอมันได้รับน้ำฝนแล้วก็อยู่ตามมีตามเกิดพูดง่ายๆนะครับเป็นเทวดาดูแลเลยต้นด้านหลังของผมก็คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกจากเม็ด หรือปลูกจากต้นกิ่งทาบนะครับเพราะว่าอย่างต้นด้านหลังของผมนี่คือปลูกจากกิ่งทาบนะครับแล้วก็เป็นต้นที่เราคัด คัดพันธุ์มาอีกทีนึงเพราะว่า ของผมเนี่ยจะคัดสายพันธุ์ที่เป็นผลใหญ่แล้วติดผลดก เราก็จะทาบแล้วก็เอามาขยายปลูกซึ่งตรงนี้จะอยู่ด้านหลังที่ก็จะมีอยู่ สามสี่ สายพันธุ์ที่เอามาปลูกแล้วระบบน้ำเข้าไม่ถึงนะครับก็แก้วขมิ้นที่ผมเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันดกจริงๆครับ ไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้มาให้น้ำปีนี้ถือว่า มันฝ่าฟันกับเพี้ยจักจั่นมาแล้วก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกเก็บรับประทานไปแล้วแล้วอร่อยมากด้วย อันนี้คือผ่านไป สายพันธุ์แรกนะครับแล้วก็สายพันธุ์อื่นอีกนะครับก็คืออย่างเช่น น้ำดอกไม้เนี่ยเราก็มาปลูกไว้ ก็ เริ่มต้นปลูกแล้วรดน้ำครับแล้วก็ปล่อยเขาตามมีตามเกิดรุ่นเดียวแก้วขมิ้นเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าแก้วขมิ้นเนี่ยจะถือว่าปลูกพร้อมกันแต่โตไวกว่า แล้วก็อีกอันนึงคือมะม่วงที่เรียกว่า อ่าเป็น มะม่วงประจำสวนที่ปลูกเยอะที่สุดคือมะม่วงอกล่องทอง อกล่องทองเนี่ยเราปลูกเป็นกิ่งทาบเหมือนกันนะครับก็เริ่มต้น เราปลูกแล้วก็ปล่อยเขาที่อยู่ท้ายไร่เหมือนกันนะครับก็ปีนี้ติดผลแต่ต้องบอกว่าผลมันเนี่ยถ้าเทียบกันกับตรงที่มีระบบน้ำผลจะเล็กกว่านะครับแต่สายพันธุ์เขาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ผลใหญ่ต้องบอกว่าเราดูแลเขาไม่ทั่วถึงเองเราจะเอาคุณภาพกับเขาก็คงไม่ได้นะครับ อ่าผมมาอ่าให้มาสามสายพันธุ์แล้วนะครับสายพันธุ์ที่สี่ก็คือมะม่วงมันขุนศรีครับ หรือมะม่วงมันบางขุนศรีเนี่ย ก็เหมือนกันปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแลก็สามารถทิ้งได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มะม่วงเขาเรียกว่าเป็นอีกอันนึงที่ผมสะสมไว้ก็จะเป็นมะม่วงสารยาเป็นมะม่วงที่ เรียกว่า ผมให้อันดับหนึ่งเลยถ้าเกิด จริงๆใจรักทั้งสองอันก็คือทั้งมันขุนศรีแล้วก็ สารยาสองตัวนี้คือมันสูสีกันนะครับเรื่องเรื่องความอร่อย ก็จะปลูกไว้ก็ทิ้งเหมือนกันครับ แล้วก็ปีนี้ก็ติดผลดก แต่ต้องบอกว่าช่วงที่ติดดอกเนี่ยผมก็ยังสะพายเป้เอามาฉีดเพี้ยจักจั่นบ้างนะครับเพราะว่ามันต้นเล็กเราสามารถฉีดได้ แต่ต้องบอกว่าแก้วขมิ้นต้นนี้ไม่ได้ดูแลเลยแล้วก็ ผลเนี่ยติดเป็นรุ่นสองแล้วนะครับแล้วก็ ค่อนข้างดก ดกมากด้วยนะครับแล้วก็คือดกทั้งต้นดกเป็นพวงจริงๆอันนี้คือมะม่วงที่ปลูกแบบทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วก็มีผลให้รับประทาน ส่วนมะม่วงอื่นๆนะครับผมมองว่าปลูกได้เหมือนกันแต่ต้องทำเหมือนที่ผมบอกก็คือหนึ่งเมื่อปลูกแล้วนะครับในช่วงของ สามถึงสี่เดือนแรกเนี่ย ให้น้ำเขานะครับ จะใช้รถใส่น้ำมาใช้สายยางหรืออะไรเนี่ยมาลดให้ช่วงที่เขาตั้งต้นเนี่ย มันสามารถยืนยืนอยู่ได้ได้ด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็พอถึงเข้าช่วงฤดูฝนเนี่ย ต่อจากนี้ไปนะครับมันก็จะได้นับเขาเรียกว่ารับน้ำฝน แล้วก็จะทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตได้เอง แต่ต้องบอกว่าแบบนี้คือแนะนำที่สมาชิกถามมานะครับแต่ถ้าเกิดจะทำมะม่วงของเราเนี่ยให้ได้คุณภาพก็ต้องดูแลเหมือนที่ผมเคยพาทำคลิปในขั้นตอนต่างๆของการดูแลมะม่วงนะครับวันนี้ก็เอามาฝากไว้สำหรับการแชร์ความรู้นะครับที่เราประสบเองเราเจอเองเราทำเองเนี่ยเอามาบอกกล่าวกันสำหรับพี่ท่านนี้ที่ถามมาแล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ